ไม่ช่วยไม่ได้นะ ไม่อยากนอนห้องนี้
วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคม 2022 นะคะ น้องก็จะบ่นเก่งเพราะว่าน้องหิวอยู่ แต่ปกติน้องก็ไม่บ่นนะคะ
คุณหาให้หาวิทยุ
<laughs> น้องก็ไม่บ่นนะคะ คือตอนนี้น้องหิวอยู่ <laughs> กินรอบดึกค่ะ น้องน้องอ้วนๆกินรอบดึกค่ะ เพราะว่าตื่นสาย
คิดไปแล้วว่ามีผิด ต้องรู้ทั้งบ้านถึงจะ
ขี้บ่น ขี้บ่นจังเลย ป้าเอ๋ข้างนี้ก็มีนะ มอมแมมอีกแล้ว อาบน้ำปุ๊บมอมแมมเลย อาบน้ำปุ๊บก็มอมแมมเลยครับ ไปแล้ว